พ่อใหญ่บาสเคลื่อนไหวแล้วหลังหายไปนานทำชาวเน็ตหลุดโฟกัส จากกรณีสมรักคำสิงห์ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทย ถูกสาววัย สิบเจ็ด ปีแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่น หลังถูกพาเข้าโรงแรมแล้วกระทำอนาจารหลังทั้งคู่ได้เจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งจังหวัดขอนแก่น จากนั้นสมรักได้เข้าพบตำรวจโดยถูกแจ้งสี่ข้อหา ซึ่งเจ้าตัวได้ให้การปฏิเสธและขอรวบรวมหลักฐานเพื่อสู้คดี จนต่อมาเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นมากมายทั้งฝั่งสมรักและสาววัย สิบเจ็ด คู่กรณีจนกลายเป็นข่าวใหญ่ โดยทางด้าน สมรักได้เปิดเผยว่าไม่ได้กระทำอนาจารซึ่งได้เจอกันในผับก่อนพาเข้าโรงแรม แต่ไม่ได้ล่วงเกิน เพราะรู้ภายหลังเป็นเด็กจึงหยุด และปฏิเสธทุกข้อหาพร้อมยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวตนเอง ขอโทษครอบครัวเด็กคู่กรณี ขอโทษสังคมขอตั้งสติ และแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไป โดยล่าสุดวันที่ หนึ่ง มกราคม หกสิบเจ็ด สมรักคำสิงห์ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปลงในช่อง TikTok สมรักหนึ่งหกหนึ่งหกเป็นภาพเผยให้เห็นวิวไก่ชนที่อยู่ด้านหลังจำนวนมากด้วยใบหน้าที่ดูคล้ายๆความทุกข์ขณะที่เจ้าตัวนั่งชิลๆบนสนามหญ้ารอบๆมีต้นไม้ใหญ่ ซึ่งจากคลิปจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวยังคงยิ้มได้อยู่เล็กน้อย หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก มีทั้งเข้ามาให้กำลังใจและเข้ามาสวัสดีปีใหม่ รวมถึงหลุดโฟกัสกันทั้งโซเชียลโดยหลายคนต่างพูดถึงเรื่องที่เจ้าตัวโกนหนวดหลังจากก่อนหน้านี้ลูกสาว เบสคำสิงห์ได้วิดีโอคอลหาพ่อแล้วบอกให้โกนหนวดซึ่งสุดท้ายเจ้าตัวก็ยอมโกนแต่โดนดี ขอบคุณข้อมูลจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ